สำหรับวันนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูพี่ใหญ่กันบ้างนะครับสำหรับซีรีส์ห้านะครับ ห้าสองศูนย์ ดี เอ็ม Sport เนี่ยเลยครับ นะครับเป็นรุ่น LCI ที่เพิ่งเปลี่ยนใหม่มานะครับ กระจังหน้านะครับจะเป็นแบบ Dual Tone นะครับ จะเป็นกระจังหน้าแบบ Shark Fin นะครับ สวยงามมาก นะครับ ขนาดของกระจังหน้าใหญ่ขึ้นนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ จากตัวกระจังหน้าเดิมนะครับ แล้วไฟหน้านะครับก็เปลี่ยนใหม่มาเป็นแบบ L shape นะครับ เป็นรูป ตัว L Double L แบบนี้นะฮะ สวยๆนะครับ บ่งบอกความเป็นสปอร์ตของรถคันนี้ได้เพิ่มมากขึ้นนะครับสำหรับรถผู้บริหารก็จะไม่ใช่รถผู้บริหารอีกต่อไปนะครับ ด้วยลุคของความสปอร์ตของซีรีส์ห้าแบบนี้นะครับ สำหรับด้วยไซส์ของล้อแม็กนะครับ ก็จะเป็นล้อแม็ก ขนาด สิบแปด นิ้วนะครับ จะเป็นแบบยาง run flat นะครับ double spoke นะครับ ล้อแม็กลาย M Sport นะครับ เนี่ยฮะสวยงามมากครับ สำหรับสีนี้นะครับจะเป็นสีดำ Black Sapphire นะครับ ข้างในจะเป็นเบาะคอนยักนะครับ เส้นสายของตัวถังของเขานะครับ จะเป็นแบบ double grid line นะครับนี่ฮะ จะออกแบบมานะครับ ให้เห็นเส้นขอบของตัวถังที่ค่อนข้างคมนะครับ เพื่อเน้น การลู่ลมที่ดีนะครับ ตามหลักอากาศพลศาสตร์นะครับ มาพร้อมท่อคู่ครับ ชุดแต่ง M Sport เป็นท่อคู่ที่ใช้งานได้จริงนะครับ กล้องหลังนะครับ รวมถึงเซ็นเซอร์ที่อยู่ด้านหลังทั้งหมด หก จุดนะครับ รวมถึงเซ็นเซอร์ที่เป็นระบบถอยจอดอัตโนมัติด้วยนะครับ อันนี้จะเป็นพื้นที่ด้านหลังของเขานะครับ สวยงามมาก กว้างนะ กว้างมากเลย นะครับ เนี่ยฮะ พื้นที่ด้านหลังนะครับ สามารถเก็บกระเป๋าเดินทางได้ถึง สาม ใบเลยทีเดียวนะครับ อ่า แล้วก็สามารถใช้ ระบบ Hand Free Access ใช้เท้าสอดเตะเปิดปิดได้นะครับ รวมถึงถ้ามีกุญแจที่ตัวเราก็สามารถใช้เท้าสอดเตะเปิดปิดได้เลยเหมือนกัน นะครับ เครื่องยนต์จะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ สองพัน ซีซี นะครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้าประหยัดน้ำมันอยู่ที่ สิบเจ็ด กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ เบื้องต้นนะครับ ผมพามาชมภายนอกก่อนนะครับ เดี๋ยวเราไปชมภายในกันครับ สำหรับอ่าสำหรับภายในของรถรุ่นนี้ครับ โอ้โห หน้าจอเปลี่ยนใหม่มานะครับ เป็นขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วนะครับ พร้อมคอนโซลที่เป็นลาย metallic Kevlar นะครับ ป้องกันรอยขีดข่วนได้ดีมากนะครับ แท่นเกียร์เหมาะกระชับนะครับ เหมาะมือนะครับ ใช้งานง่ายนะครับ รวมถึง อ่า อะไรเขียวๆตรงนี้ อ่า เขียวๆตรงนี้นะฮะ ระบบ driving assist นะครับ นะครับ เป็นระบบช่วยขับนะครับ ก็คือในขณะที่เราเผลอนะครับรถจะสามารถดึงเรากลับเข้าเลนได้นะครับ หรือหลับในนะครับ เอาไว้ช่วยเหลือขณะที่เราขับนะครับ รวมถึงพวงมาลัยครับ ผมชอบตรงพวงมาลัยครับ เป็นพวงมาลัย M Sport มีโลโก้ M Sport อยู่ตรงก้านล่างนะฮะ รวมถึง Paddle Shift Control นะครับ อ่า เนี่ยฮะ ฝั่งขวานะครับ จะเป็นควบคุมเครื่องเสียง ฝั่งซ้ายจะเป็นควบคุมความเร็วนะครับ ก็จะมี Paddle Shift Control อยู่ตรงพวงมาลัยนะครับ ขนาดกระชับเหมาะมือครับ พอดีเลยนะฮะ หลุมๆที่อยู่ด้านล่างตรงนี้นะฮะ จะเป็น Head Up Display นะครับ เป็นเลขไมล์ดิจิตอลจะโชว์ขึ้นบนกระจกนะครับ รวมถึงหน้าจอ Screen Display ตรงนี้นะฮะ ก็จะเป็นหน้าจอดิจิตอลแล้วเหมือนกันนะครับ เนี่ยฮะ ผมชอบตรงเบาะนะฮะ ในส่วนของเบาะซีรีส์ห้านะครับ จะให้ความหนานะครับ ความนุ่มนะครับ ผิวสัมผัสที่แตกต่างนะครับ จากรถสปอร์ตรุ่นอื่นๆนะครับ เนี่ยฮะ lumbar support มีพร้อมครับ ปรับปีกเข้าออกได้ตามสรีระของเรานะครับ อ่า สิ่งที่เพิ่มเข้ามาฮะ นี่ฮะลำโพง Harman Kardon โอ้โห นี่เลยนะฮะ เสียงเหมือนยกโรงหนังเข้ามาในรถนะฮะ นี่ครับ วัสดุอุปกรณ์ที่ใช้นะครับ แผงประตูรวมถึงคอนโซลทุกอย่างนี่เป็นหนัง Sensatec แท้ๆนะฮะ เนี่ยครับ ถือว่าให้ความสำคัญเกี่ยวกับองค์ประกอบทุกอย่างของรถนะครับ อ่า เนี่ยฮะ สวยงามมากครับ อืม รวมถึงสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะฮะ อ่า สังเกตดูนะครับ ประตูนะครับ ประตูของรถคันนี้นะฮะ จะเป็นประตูแบบ soft close door นะฮะ น่า เนี่ยฮะ ปิดแล้วก็สามารถที่จะดึงเข้าเองอัตโนมัตินะครับ ไม่ต้องปิดแรงครับ สวยงามไหมครับ นี่ฮะ ไฟท้ายโดดเด่นสไตล์ซีรีส์ห้านะครับ นี่เลย รวมมาถึงกันชนด้านหน้าครับ สวยงาม นี่เลยครับ สำหรับการรีวิวซีรีส์ห้าวันนี้คร่าวๆนะครับ ก็จบลงเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ